คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยแล้วก็สรุปนะครับ อัปเดตใหม่ของเกม คุกกี้รัน Ovenbreak กัน อัปเดตเนี้ยจะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ธีมอัปเดตเนี่ยก็ชื่อว่าสอบปลายภาคณโรงเรียนซานต้า โอ้โห ชื่อน่ารักน่ารัก และคุณดูไอ้คุกกี้ตัวที่อยู่ซ้ายนะ นั่นมันเป็นมีมแน่เลยผมว่านะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีคูปองใหม่นะครับ ก็ Holly Jolly School นะครับ ผมก็อย่าลืมไปเติมกันด้วย เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ที่ปักหมุดของคลิปนี้นะครับ เติมได้เนี่ยจนถึงก่อนอัปเดตใหม่เลยนะครับ อ่า อย่างแรกเลยก็จะมีโหมดกิจกรรมนะครับ ชื่อโรงเรียนซานต้าสโนเบลนะครับผม อ่า Holiday Training Academy Exam นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าคุกกี้ตัวขวาเนี่ย ตัวผมฟ้าๆเนี่ย เป็นตัวใหม่ที่จะมาในอัปเดตนี้ ส่วนตัวซ้ายเนี่ย เป็นตัวใหม่ที่จะมาในอัปเดตหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมประจำอัปเดตทั่วๆไปเลยนะครับ ก็จะมีพวกรางวงรางวัลอะไรให้เล่น แล้วก็จะมีคุกกี้ใหม่เป็นระดับ epic นะครับ คุกกี้รสอะไรวะเนี่ย ชาตอเลนนะครับ ผมไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะ ผม ผมดูชื่อตอนแรก เอ๊ะ มันคืออะไรวะ ไม่ get เลยนะ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงช่อลูกกวาดคริสต์มาส เป็นคุกกี้ระดับ epic นะครับ เป็น skill แอ รถไฟอย่างนี้ คิดถึงทีรามิสุ แล้วก็คุกกี้มิลกี้เวย์จากคุกกี้รันคิงดอมอยู่นะ แล้ว candy วิเศษนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงคู่หู Holly Candy นะครับ ช่อลูกกวาดคริสต์มาส นี่ชื่อภาษาไทยนะครับ รอบนี้ก็จะมีสมบัติใหม่ เป็นสมบัติระดับ epic แหมก็ต้อง epic อยู่แล้ว แต่ที่แล้วเพิ่งเอา legend มานะครับ สมบัติเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็น่าจะเป็นธีมอัปเดตนี้ทั่วๆไป แล้วก็ skin ใหม่ในรอบนี้ก็จะมีของพิซซ่า ทีรามิสุ แล้วก็ชัตตอเลนนะครับ ชัตตอเลนนะครับ ชื่องงจริงๆ แล้วก็มี skin ของกาแฟด้วย แต่อันนี้มาเป็นกิจกรรม มี skin เยลลี่ แล้วก็มี skin โคลเบอรี่จากแกรนด์แชมเปี้ยนลีกนะครับ นี่เลยพิซซ่าก็พิซซ่าเนี่ยเป็น skin แรกนะตั้งแต่อัปเดตมาเลยนะครับ แต่ไม่ได้เป็น super epic นะ มา epic ก่อน เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีสักแผ่นหนึ่งอะ super epic มาแน่ตัวเนี้ย แค่เมื่อไหร่มากกว่าอ่าแล้วก็อันนี้อีกตัวเป็นทีรามิสุทีรามิสุเนี่ยก็จะมี skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ มาคู่กันเลย ผม ผม ผมคิดว่าไอสัตว์เลี้ยงน่าจะมีให้แลกนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็น skin super epic นะครับ ของเจ้าตัวชัตเตอร์เลนนะครับผม โอ้โห อันนี้สวยสวยสวย แต่รอบนี้ผมไม่น่ามีคลิปสุ่ม เพราะว่าดาวเกลือเรามีพอแล้ว น่าจะแลกได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ของกาแฟนะครับผม เออ ของกาแฟเนี่ยก็จะเป็นมีทั้งคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยง ผมเองอะกาแฟเลเวลตันแล้ว skin นี้ก็น่าจะเอาแหละนะครับ แล้วก็ skin เยลลี่ใหม่ เป็น skin เยลลี่ระดับ epic แล้วก็ skin ใหม่ของเอ่อโคลเบอรี่น่าจะเป็นระดับ super epic ถ้าผมเดานะครับ skin นี้ก็อลังการมากนะครับ โอ้โห ตัวเนี้ยมันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไร แต่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนสีอ่ะ มันเราก็ชอบสีนี้ด้วยน้ำเงินฟ้าๆม่วงๆเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ต้องมีการ buff คุกกี้แน่นอนก็พิซซ่ากับทีรามิสุเนี่ยอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่โคลเบอรี่ผมไม่มั่นใจว่าจะ buff ด้วยไหมนะครับ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมนะครับโหวตคุกกี้แห่งปี รอบนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยมีให้โหวตถึง ห้าสิบ ตัวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวไหนได้ skin เนี่ย เอ้ยก็อย่าลืมไปเข้าร่วมแล้วก็โหวตกันนะครับ เหลือรอบที่แล้วอ่ะผมจำได้ว่าจะมีกล้วยไม้กับไทม์ป่ะนะครับ น่าจะสองตัวนั้น แต่รอบนี้เหมือนว่าน่าจะตัดออก เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันล็อกมงกุฎล็อกมงนะครับ โอ้รอบนี้เดายากนะ ผมว่านะ ผมทายเล่นๆเลยนะตอนนี้นะ ผมว่าหงน้ำตาแม่งมาแน่นะครับ แล้วก็โอ้ยตัวหงน้ำตากับเจ้าทะเลลึกแล้วกันอ่ะ คิดอะไรไม่ออกเอา legend ไปก่อน <laughs> ผมว่าน่าจะสองตัวนี้นะครับ แต่รอบที่แล้วกล้วยไม้มาแรงจริงนะครับ กล้วยไม้มันโอ้โห ดีไซน์มันจะได้ แล้วก็จะมีโหมดป่าบอสซีซั่นใหม่นะครับ พร้อมกับมามี skill ของเจ้าตัวบูสลักเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Grand Champion League นะครับ เห็นว่ารอบนี้มีการปรับรายละเอียดพอสมควรนะ เขาอยากให้แบบเอ้ยคนได้เล่นกันมากขึ้น ก็เลยมีการปรับนั่นปรับนี่อะไรเงี้ย มีเรื่องของระบบหัวใจเข้ามานะครับผมนี่ ถ้าเราดูจากภาพนี้เหมือนกับว่า เอ้ย ถ้าเราได้อันดับดีๆเนี่ย มันเหมือนจะได้หัวใจเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าได้อันดับไม่ค่อยดีในกลุ่มหัวใจจะลบแล้วจะตกรอบอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอันดับสองก็หัวใจเท่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันจะช่วยให้เราเล่นได้มากขึ้น เพราะว่าบางทีอ่ะ ผมเคยเล่นเอาสมัยก่อนแล้วกันที่ผมเล่น Grand Champion League อยู่อ่ะ โอ้โห บางทีเจอกรุ๊ปตึงอ่ะ เพราะว่าเราก็ไปถามไอ้กลุ่มอื่นเป็นไงบ้างวะ บางทีเราเจอกรุ๊ปตึงอ่ะ โอ้จบเลยนะครับ แต่รอบนี้มันก็จะมีแบบให้คะแนนสะสม เพื่อที่เราจะได้รอดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ คือขอแค่มีหัวใจเหลือเนี่ย คุณก็จะไปรอบถัดไปได้ อันนี้ก็น่าสนใจดีนะครับ ว่าไม่รู้ว่าปรับรอบนี้จะ work ไหม เดี๋ยวเรารอติดตามกัน แล้วก็จะมีพวกมีกล่องใหม่มา แต่นี่จะเป็นกล่องที่ได้คุกกี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยง แล้วก็สมบัติที่ต้องใช้ในแต่ละรอบเอานะครับ ก็ช่วยให้ คนหาตัวคุกกี้ที่จำเป็นใช้ในแต่ละรอบได้มากขึ้น แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ขนาดแจกฟรีจนเต็มหรอก แต่คิดว่ามันก็ช่วยให้แบบเอ้ยขาดนิดๆหน่อยๆก็เสริมๆเอา คิดว่าน่าจะทรงๆนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีการแบบเปลี่ยนระบบการเชียร์ด้วยนะครับ เออ เมื่อเชียร์คนอื่นก็จะสามารถมอบโอกาสฟื้นคืนชีพให้ผู้เล่นกลุ่มนั้นได้ด้วย ผู้เล่นที่ทำคะแนนรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็เห็นมีปรับกฎอะไรรอบชิง ผมอ่ะไม่รู้ เพราะไม่ใช่อะไรไม่เคยเข้ารอบชิง <laughs> เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบติดตามเรียลไทม์ขนาดนั้น ก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ้ยปรับแล้วมันจะอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีสิทธิพิเศษก็คือผู้ชนะเลิศจะได้สิทธิ์ในการเลือกคุกกี้ ที่จะเป็นรูปปั้นใน Grand Champion League รอบถัดไปด้วยนะครับ โอ้โห ผมว่านะขอเลือกตัวฮาเป็นซอมบี้ไปเลย <laughs> เป็นเออมีหลายตัวที่ฮาเลือกได้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้แล้วแต่คนชนะนะครับผม เออผมน่าจะมีตัวกีกี้ได้อีกเยอะนะครับ แบบเออตัวไหนลูกรักอะไรเงี้ยก็ใส่เลย นี่ถ้าผมถ้าผมได้ผมคงเลือกนักสำรวจอยู่แล้วแหละ แต่โอ้โห ต้องชนะเลิศเลยนะเว้ยนะครับผม ไกลมาก แล้วก็จะมีกิจกรรมสู้เขานะแชมเปี้ยนนะครับผม เออ นี่มาในอัปเดตรอบนี้ด้วย แล้วก็อัปเดตถัดไปผมนับวันแล้ว ตรงกับวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ก็จะมีการอัปเดตใบอนุญาตช่างเทคนิค สิบสาม สิบ เหมือนผมจะยังไม่ผ่าน ฉะนั้น สิบเอ็ด สิบสอง ผมยังไม่ได้เล่นเลย สิบสาม จะขนาดไหนเนาะ แล้วก็มีแชมเปี้ยนลีกซีซั่นคุกกี้รสเลมอน โอ้ยนี่สวยนะครับ แล้วก็มีคุกกี้ตัวใหม่เป็นระดับ epic คุกกี้รสครีมสตรอเบอรี่ ก็คือตัวหน้ามีมนี่แหละตัวเนี้ย แต่ในรูปเนี้ยมันมีคุกกี้อีกตัวนึงคุณเห็นฝั่งซ้ายไหม มันจะมีสองตัวอาจจะเป็น เอ็น พี ซี หรอมั้งนะครับ เออ ตัวที่มันตาแดงๆ ไอไอไอครีมสตรอเบอรี่มันคือเนี่ยตัวที่เหมือนซานต้านะครับ ตัวหน้ามีมอ่ะ เออ ที่มันมีเหมือน เออเนี่ย มันขี่เรนเดียร์มันขี่อะไรเนี่ย มันก็กวางไหม ก็น่าจะใช่ เออ แต่กวางมันสวยดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพปกเกมในอัปเดตรอบนี้ด้วย แล้วก็ปลายเดือนธันวาก็จะมี Breakout สุ่มซีซั่นใหม่เป็นโยเกิร์ตก้านะครับ เหมือนมันจะให้เราเลือกผู้นำอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเลือกตั้งเลยนะครับผม แล้วก็มันจะได้พวกปงพวก buff อะไรต่างๆ ตามตัวเก่งที่เข้าชิงตำแหน่งหัวหน้า ก็จะมีซอสพริกกับเออแมงไม่ใช่ตะขาบนะครับผมแหมแล้วก็จะมี skin ใหม่ของคุกกี้อมยิ้มนะครับ เป็น skin ระดับ super epic แล้วก็เห็นเกมมีบอกว่ามี skin ของครีมสตรอเบอรี่ด้วย แต่ในคลิปผมยังเลื่อนหาไม่เจอ ผมอาจจะตกหล่นไป เอาเป็นว่ามี skin มาสองอันในอัปเดตกลางเดือนธันวานะครับ อมยิ้มเนี่ยผมคิดว่า โอ้โห อันนี้สวย อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ไอตัวรถไฟอันนั้นผมเฉยๆมาก แต่ไอไออมยิ้มผมชอบนะครับผม เออ แล้วก็แน่นอนว่ามีมาเนี่ยก็ต้องมีการ buff เจ้าตัวอมยิ้มแน่นอนนะครับผม ไอตัวอมยิ้มน่าจะเป็นตู้สุ่ม ไอเจ้าตัวไอครีมสตรอเบอรี่ผมว่าน่าจะมีให้แลกแบบตามกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ